โอ้โห เต็มตะกร้าเลยนะของเฟชชี่แนวใหม่แนวใหม่อีกรอบดิ ดึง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  นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันแต่ว่าแอบเก็บสตรอเบอรี่เป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะ
กินได้เหรอ
เดี๋ยวอย่าไปล้างก่อน
อ่าตอนนี้มากับใครครับ
Okay.
มากับเพื่อนๆนะคะ
มากับยอดใช่ไหมครับ
มากับเพื่อน
อ๋อ ยอดมาทำอะไรครับ วันนี้ยอด
เก็บสตรอเบอรี่
Okay.
โอ้สตรอเบอรี่เก็บได้เยอะหรือยังครับ ไหนดูซิ
ได้แล้วค่ะ
โอ้โห เต็มตะกร้าเลยนะของเฟชชี่ปึ๊บ ไหน อันนี้ชื่ออะไรครับ
เวกา
หนูชื่อเวกัสค่ะ โอ้โห เก็บได้เพียบเลยนะ
ไป
ไหนอันนี้ของใครครับ
Okay.
เก็บ
เฮ้ย <laughs> นะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่สตรอเบอรี่นะ
ไม่ใช่
ชื่อไร่สตรอเบอรี่นี่ ไร่สตรอเบอรี่น้องไข่นะ อยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับ
Okay.
นะ วันนี้เด็กๆรวมตัวกันมาเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวนะ เราเราเรามีวิธีเลือกยังไง ลูกไหนสุกไม่สุก เราดูยังไงกันครับ
นี่
ไหนลองอธิบายให้ฟังนี่ยอดอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
สีสีขาวกินไม่ได้
สีอะไรกินได้ครับ
สีแดง
สีแดงกินได้เหรอ
แดงจัดเลยไม่อย่าอย่าพูดเป็นอย่าพูดเป็น
ทุจิ๊บเลยกันเนี่ย นี่นะครับ เป็นการตั้งใจตัดมากนะตอนนี้เก็บได้เยอะหรือยังครับ
หนึ่ง
โอ้เยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้นะ อร่อยไหมคะ ชอบกินสตรอเบอรี่เหรอครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> แนวใหม่แนวใหม่อีกรอบดิ ดึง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  <laughs> นะว้าย
ได้เยอะทางนี้เยอะ
โดนแกล้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของอเมริกาก็เยอะค่ะ เต็มตะกร้าเลยค่ะไหนนี่ครับ ตอนนี้เขากำลังตัดสตรอเบอรี่ อย่างขมักเขม้น
อยู่นี่ครับ
ใครครับ โอ้โหน้องยอดนะครับมาตอนนี้
หนักมากเลยครับ
หนักมากไหมอืม นะ โอ้โหโหนะ <laughs> นี่ไง ไหนได้อะไรมาบ้าง ว้าว ยังไม่เยอะเลย ยังไม่เยอะเลย
เก็บเยอะมา
เก็บเยอะไหมเยอะ โอ้
เพื่อนเพื่อนไปที่ได้เยอะกว่านี้อีกกับ
ไหนลองอธิบายดิเราเลือกเลือกเราเลือกยังไงคะลูกอ่ะ เราเลือกลูกแบบไหนคะ
อ่าแบบนี้นะ ถ้าเป็นเป็นแบบสีชมพูแบบนี้ใช่ไหมก็คือเราเราสามารถได้เด็ดได้เลย แต่ว่าถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นแบบนี้ ยังเด็ดไม่ได้ เพราะว่ามันกินไม่ได้
Okay.
มาดู
อ๋อ นั่นหมายความว่าลูกสีแดงคือลูกที่สุกแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าลูกสีขาวยังไม่สุกใช่ไหม ยังทานไม่ได้มันยังไม่หวานเนาะ
สีดำก็แบบเน่าแล้ว
อ๋อ ลูกสีดำก็คือเน่าแล้วนะ นี่คือเกณฑ์ในการเลือกของสตรอเบอรี่ของเด็กๆในวันนี้นะ
แต่ว่า
Okay.
ตอนนั้นเราวางแผนว่าจะไป เอ่อ มันเบอร์ไปเก็บมันเบอร์รี่แต่ว่ามันปิดก่อนก็เลยมาเก็บสตรอเบอรี่กัน
ใช่ครับนะแผนแรกคือเราจะไปเก็บมาเบอรี่กันแต่ตอนนี้คือมาเบอรี่มันอยู่ไกลมากๆเลยก็เลยขอเป็นที่ไร่สตรอเบอรี่แทนแล้วกันนะ
Okay. Okay.
เด็กๆนะ
ไม่ต้องใจมาก
มันปิดแล้วเหรอ โอเคค่ะมันปิดแล้วค่ะนะนี่คือต้นสตรอเบอรี่นะน้องๆนะ
อันเล็กมาห้ามกินใบไม้นะ
นี่ นี่นะคือต้นสตรอเบอรี่
ไปกินใบ
และนี่คือ
ไม่กัดเยอะ
ลูกสตรอเบอรี่นะ
ไม่กัดเยอะนะ
อ่ะตอนนี้เราได้เก็บสตรอเบอรี่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห
เที่ยวเด็ก
ยอดไปเรา ยอดครับ ไหนขอโชว์ผลงานกันหน่อยแล้วเด็กๆโอ้นี่ผลงานของน้องเวกัส
ดูเกตสิดูเกต
มา ไหนผลงานของยอดอยู่ไหนครับขอดูผลงานด้วย โอ้โหนี่คือผลงานของพี่ยอดอ่าสุดยอดเลยนะ นี่โอ้โหนี่ของน้องเกตเต็มตะกร้าเลย สุดยอดเลยไหนของพี่ชี่มาดูสิ โอ้โหพี่ชี่ก็เต็มเลยนะครับ นะพอแล้วยังไม่ยอมพอ เก็บมาได้แล้วก็จะเอามาชั่ง น้ำหนักจ่ายตังค่ะ <laughs> นะของยอดอันนี้ของยอด อันนี้ของเวกัสใช่ไหม อันนี้ของเวกัสใช่ไหมคะ อ่ามาโอ้น้องเกตเอามาชั่งแล้ว โอ้ตอนนี้รอชั่งน้ำหนักแล้วเก็บใส่กล่องแบบนี้นะ
เห็นไหมคุณยายคุณยายยิ้มหวานเลยอ่ะ ฉันแม่ง ฉันอยากได้รูปแบบในเหมืองบ้างจัง
ฮึบนี่เฮ้ยอันนี้ สองร้อยยี่สิบของน้องเวกัสอ่า โอ้
อันนี้การการไม่หัก
อันนี้ของยอดสองร้อยสี่สิบแปดบาทครับผมโอ้ทีนี้ของพี่เฟชชี่แล้ว
อยากชั่งอยากรู้ว่าหนักเท่าไหร่
โอ้โห
เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาทของเฟชชี
ของใครห่นักกว่าป๊าป๊า
ของเฟชชี่ของเฟชชี่ มาตาของน้องเกรซแล้วค่ะนี่ครับอันนี้คือของน้องเกรซ
ห้าร้อย
อืม
ของหนูหนัก
เฮ้ยของน้องเกรซสองร้อย ห้าบาทเอ
ของหนูหนักกว่า
เอาขนุน